สวัสดีครับ มื้อนี้เรามาแนะนำตัวแก้ทางโซนิกร่างสอง ซึ่งได้แก่ ไม่ใช่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวภาพ นี่ภาพเนาะ หนึ่ง ระดับตัว เอส เอส อาร์ ตัวแรกเลยนี่ ดาร์กชาย สอง นกไฟฟินิกซ์ สาม ซอมบี้แมน สี่ กาโร่ บ่รวมคอเด้ เอาแค่แบบว่าเป็นตัวยืนให้โซนิกตีเลยนี่ สี่ตัว หนึ่ง หนึ่ง ดาร์กชาย สอง กาโร่ สาม นกไฟ กับไม่ใช่ล่ะ ซอมบี้แมน ข้อยนะ ซอมบี้แมน เอาไปเลยไปใส่ละ ซอมบี้แมน นี่ ซอมบี้แมน แล้วก็อันนี้ก็แก้ได้นี่ ได้อยู่เทิร์นสองเทิร์นอยู่นี่ เออ เจนอตอีก เจนอต เจนอต ติดไม่ดับ นี่ พวกมีไม่ติดบ่ดับ บ่ดับ แล้วก็บ่ไม่ย่อท้อ เออ ตัว ตัวแก้ทางโซนิก วี สอง
แป๊บนึงครับ
ตัว S ตัว เอส อาร์ บ่มี แล้วก็มาตัว R <laughs> ตัวเดียวเลยนี่ มุกเมงไรเดอร์ ตัว N ก็มีเด้ ตัว N นี่ ข้อมูล ดูข้อมูล การต่อสู้ครั้งแรกทุกสนามเมื่อได้รับดาเมจพิฆาตจะคืนชีพด้วย เอช พี สูงสุดของตน ห้าเปอร์เซ็นต์ แก้ได้ <laughs> เบิ่งเด้อ ข้อยสิเฮ็ดให้เบิ่ง คันบ่เชื่อ ไม่ใช่ล่ะ บ่แม่น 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 ใส่ว่าสองแสน ใส่ว่าวงยานี่แหม นี่ พลังสองแสนสอง กับข่อยเท่าใดวะ แสนห้า สองแสนสองกับแสน กับแสนห้า เบิ่งกับเบิ่ง เอาบ่เชื่อข่อย มาเฮ็ดให้เบิ่ง เขาจะเทสเทสให้ดู ไปเลย ไปเลย โซนิกเปิดก่อน เปิดออโต้เลย โซนิกเปิดก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ฝังสี่เงา เรียบร้อยหนึ่ง ฝังสีเงาโชว์ติดไม่ย่อท้อ <laughs> จะว่าข้อยสิชนะบ่เอาจะว่าแสนห้ากับสองแสนสอง King Engine ตึกตักตึกตัก โชว์เข้าไป ตีไปธรรมดาโบรอด คิงกดขยี้ คิงตีธรรมดา หมูเม่งบับความเร็วให้โซนิก หน้ากากหวานตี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 โอ้รอบนี้ตาย รอบบางยายควบควบเป็นจังซี่วะ <laughs> ชูโชว์เข้าไป เอาโซนิกเข้าบัดนี้ ฟังสีเงาใส่มุกเมงไรเดอร์ โชว์หาย แสดงว่า รอบต่อไป อันนี้เขาก็สิตายก่อนข่อยโซนิกเขาเจ้าก็สิตายก่อนโซนิกข่อย ชึงชึงชึงโชว์ ติดบทขยี้ รอบข่อยตีแล้วบัดนี้ หนึ่งสองสามโชว์ ฝังสีเงา หนึ่งสองสามโชว์ จักรพรรดิเด็ก ตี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  โอ้หน้ากากหวานข่อยตาย คิงบอกลูกไฟไปสองลูก ตึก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  ตึ้ง คิงเขาบดขยี้ไปเอารอบใหม่มา <laughs> ฝังสีเงาใส่โซนิก ไม่เขาไม่ค่อยสิแพ้บ่จึกเข้าไปหาย จักรพรรดิเด็กตีมา จึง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  โซนิกปืนคือเลือดมา บล็อกลูกไฟอีก สองลูกชึงชึงเข้าไปบล็อกไป บดขยี้ไป อันนั้นมาบัดนี้ <laughs> ลูกลูกกระจอกจีนัท ชึกเข้าไป คิงข่อย เอาบ่มีลูกไฟใส่ เอาของเขาบล็อกลูกไฟมาสองลูก ตึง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 โชว์ บ่เป็นหยัง ฝังสีเงา เยี่ยชึชึชึโชว์เข้าไปหาย ชนะ เห็นบ่ <laughs>